วันนี้นะคะ
สวัสดีจ้าตอนนี้พาชม
มาเที่ยวที่จังหวัดโซน่าเซนทรุมค่ะ
บรรยากาศของผู้คน
ตอนนี้นะคะ
พากันมา
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่พากันเล่นกระดานลื่น
เล่นหิมะนะคะ ช่วง
หิมะอยู่ที่จังหวัดโซน่าอย่างสนุกสนานนะคะ
ฤดูหิมะตกนะคะ
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ค่ะบรรยากาศก็มีแต่ความหนาวกับความเย็นนะคะ
ครอบครัวก็จะพา ลู ก หลานออกมาเล่นหิมะค่ะ
วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ เป็นวันเสาร์ที่ 9 เดือน
ช่วงวันหยุดผู้คน
มกราคมปีพ.ศ.
จะพากันออกมาเล่นหิมะนะคะ
2564 ค่ะ
ตรงนี้คือ
วันหยุดค่ะ
จังหวัดโซนนาค่ะ
ครอบครัวก็พากัน
บรรยากาศก็จะเป็นเนินเขา
มาเล่นกระดานโต้ขึ้นนะคะ ตอนนี้ค่ะ
สูงชันค่ะ
ผู้คนเล่นกันอย่างสนุกสนานนะคะ
เวลาหิมะตกลงมา
บรรยากาศค่ะ
ก็จะเกาะกันอย่างหนาแน่นค่ะ
เด็กก็สนุกสนานใหญ่เลยค่ะ
ครอบครัวก็จะพากันมาเล่นหิมะนะคะตรงนี้เป็นใจกลางของจังหวัดโซน่าค่ะ
ตรงโน้นถัดไปนั้นจะเป็น ใจกลางของจังหวัดโซน่าเซนทรุมนะคะ
บริเวณรอบๆ
รถลาก็วิ่งไปมาอย่างปกติค่ะ
ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้านะคะ
นี้เป็นบรรยากาศของผู้คนที่พากัน
แล้วก็จะมี โรงเรียน
อาศัยอยู่บนขั้วโลกเหนือค่ะ
อยู่บริเวณจุดที่
ช่วง
ผู้คนพากันเล่นหิมะนะคะ
ฤดูหิมะตกนะคะ
แล้วก็จะมีสนามฟุตบอลด้วยค่ะ
ต้นไม้ต้นหญ้านี่ค่ะ พอหิมะตกลงมาก็จะปกคลุมไปด้วยสีขาวนะคะ
ตอนนี้ เป็นช่วงที่ผู้คนนะคะ
แล้วต้นไม้ก็จะไม่มีใบอีกไม่นานนี่ค่ะ
พากันเอา ต้นคริสต์มาส
แล้วพอช่วงฤดูร้อน
ออกมาทิ้งนะคะเพื่อให้ต้นคริสต์มาส
ต้นไม้ก็จะพากัน งอกงามเกิดขึ้นมาอีกค่ะ
ถูกแดดและเกิด แห้งค่ะ แล้วผู้คนก็จะ
ผู้คนพากันสนุกสนานใหญ่เลยนะคะ
พากันจัดงานประเพณี
วันหยุดค่ะวันแห่งครอบครัวค่ะ
ไมส์บรอซาเป็นการ จุดไฟเผา ต้นคริสต์มาสค่ะก็จะเป็น
เด็กๆก็สนุกสนานกันค่ะ
งานกิจการรื่นเริงผู้คน
อย่างเพลิดเพลินเลยนะคะ
เต้นรอบกองไฟด้วยนะคะ เป็นงานสนุกสนานอีกค่ะ
1 ปีมีครั้งหนึ่งนะคะช่วงฤดู หิมะจะตกนี่นะคะ
พอช่วง หมดฤดูคริสต์มาสผู้คนก็จะเก็บต้นคริสต์มาสออกมา
ประมาณเดือน ธันวามกรากุมภามีนาเนี่ยค่ะ
รวมกันค่ะ
บางครั้งก็จะยืดระยะเวลา
เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ ตรงจังหวัดโซน่า
ยาวนานไปจนถึงเดือนพฤษภานะคะช่วงที่หิมะตกเนี่ยค่ะ
เวลาจุด ไฟต้นคริสต์มาสก็จะมีงาน
ปีนี้หิมะตกล่าช้าหน่อย
รื่นเริงนะคะ
ทุกปีหิมะจะเริ่มตกประมาณวันที่
ก็จะมีทั้ง ชิงช้าสวรรค์
15 ตุลาคมนะคะ แต่ปีนี้ตกช้าค่ะ
ม้าย่อง เป็นม้าย่องที่ใช้เครื่องไฟฟ้าค่ะ
ตกหลังจากช่วงคริสต์มาสค่ะ
แล้วก็จะมี ทั้ง รถ
วันนี้นะคะ
ด้วยนะคะ
มากับจักรยานคู่ใจค่ะ
วันนี้มา เที่ยวที่โซน่ามาด้วยจักรยานคู่ใจสีเหลืองเลยค่ะ
ช่วงหลังจากฤดู
วันนี้ค่ะ
คริสต์มาสเสร็จแล้วผู้คนก็จะพากันเอาต้นคริสต์มาสนี่ค่ะ
จักรยานปั่นบนพื้นหิมะก็ต้อง ระมัดระวังด้วยล่ะค่ะ
มารวมกันเพื่อจะจุดไฟเผา
บรรยากาศนะคะ สุดยอดแห่งความหนาวกับความเย็นค่ะ
เป็นช่วงฤดูเขาเรียกว่าไมส์บรอซา
ผู้คนต้องสวมเสื้อผ้าให้หนาๆ เพื่อให้
ประมาณ
ร่างกายอบอุ่นค่ะ
วันที่
ตรงที่มองเห็นคือผู้คนเอาต้นคริสต์มาสมาทิ้งตรงนี้นะคะ
30 ก็จะมี ของเดือน เมษาจะพากันจุด
บรรยากาศสุดยอดแห่งความหนาวกับความเย็นจ้า
ไฟเผาต้น คริสต์มาสค่ะ